Happy สมพงษ์รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้าวันนี้พามาดูงานประกอบชิ้นส่วนของโกดังที่จังหวัดสมุทรสาครกันครับว่าเราทำงานกันไปถึงไหนแล้วครับ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ครับ คือโรงผลิตชิ้นส่วนโกดังสำเร็จรูปแฮปปี้ของเรานะครับตอนนี้ครับทีมงานของเราครับกำลังจะประกอบชิ้นส่วนเสาครับ เสาต้นนี้นะครับเราจะ ไปติดตั้งกันที่จังหวัดสมุทรสาครครับเป็นเสาเหล็ก wide flange นะครับ ตัวนี้เราจะนำเหล็ก wide flange ครับมาผ่าเป็นเหล็กเสริมนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเสาครับ เสามีขนาดอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวรวมจั่วด้วยก็จะเป็นหกเมตรครับที่เราจะนำไปติดตั้งกันที่จังหวัดสมุทรสาครครับ มีความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับ ส่วนความลึกครับอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรครับ นี่ครับโรงงานโรงผลิตของเราครับ เหล็กที่เราใช้นะครับจะเป็นเหล็ก เอส วาย เอส นะครับเป็นเหล็กโรงใหญ่นะครับ ส่วนที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจาะรูเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการนำพลาสติกครับมาคลุมไว้ครับเพื่อให้ฝุ่นไม่เข้านะครับ และรอการขนส่งครับไปหน้างานครับ แต่มาดูชุดนี้ก่อนครับไซต์งานที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ส่วนที่ทีมงานเราเชื่อมอยู่นี่จะเป็น โครงสร้างของเสานะครับ นี่เลยครับ วัดระยะ เรียบร้อยแล้วก็ทำการตัดทำการเชื่อมครับตามที่ฝ่ายออกแบบได้ออกแบบไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการเชื่อมจั่วนะครับโกดังหลังนี้ครับจั่วเราก็จะใช้เป็นจั่วเหล็ก wide flange เหมือนกันนะครับทั้งเสาทั้งจั่วเลยครับ ท่านใดสนใจสร้างโกดังโรงงานสำเร็จรูปหรือคลังสินค้าสามารถติดต่อสมพงษ์ได้เลยนะครับ